สวัสดีค่ะพี่น้องชาวอีสานตอนบนทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยากรณ์อากาศภาคอีสานคลิปนี้กีมาแจ้งเรดาร์ตรวจฝน เวลา 20:45 น.ของภาคอีสานตอนบนเนาะจ้าว่าฝนอยู่อำเภอใดแน่ไปรับชมรับฟังกันเลย ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนแรงขึ้นปกคลุมพื้นที่อำเภอโพนทองอำเภอจังหารอำเภอเชียงขวัญอำเภอทวัดบุรีอำเภอเสรภูมิอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรจ้าก็ดีใจกับพี่น้องที่จะมีฝนในคืนนี้ด้วยจ้ามีหน่อยมีหลายกี่ก็นำข่าวสารมาแจ้งให้ฟังเนาะถ้ามีข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับเรดาร์พยากรณ์อากาศหรือข่าวสารเกี่ยวกับพยากรณ์อากาศภาคอีสานของเฮากี่สิฟ้าวมาอัปเดตมารายงานให้พี่น้องได้รับทราบนะจ้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกผู้ทุกคนจ้าบ๊ายบาย